ช่วงนี้มะละกอออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะ เลยจะเอามาทำเป็นเมนูกับข้าวบ้างนะคะ กับเมนูทอดมันมะละกอ ซึ่งรสชาติที่ได้ก็ออกมาอร่อยเกินคาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ก็ใช้มะละกอดิบขูดเป็นเส้นทั้งหมด สามร้อย กรัม นำมาผสมกับพริกแกง น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรส ใบมะกรูดซอย แล้วก็ไข่ไก่สักหนึ่งฟองค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ได้แล้วเราก็จะใส่ตัวแป้งทอดกรอบตามลงไปนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็หยอดตัวแป้งทอดมันมะละกอของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆ จนทอดมันของเราสุกสวยดีทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้ทอดมันของเราก็สุกสวยได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดที่เหลือให้เสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ โดยจะทานเปล่ากับข้าวแบบนี้หรือว่าจะจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ เนื้อทอดมันที่ได้เขาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นพริกแกง แล้วก็มีรสชาติหวานนิดๆจากเนื้อมะละกอค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีมะละกอก็ไปลองทำทานกันดูค่ะ